และในการพาคนไทยกลับบ้านนะครับนอกจากการเช่าเหมาลำแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศที่ออกไปแล้วนะครับไปปฏิบัติการภารกิจ อพยพคนไทยนะครับเดินทางไปถึงสนามบินนานาชาติเบนกูเรียนนะครับของอิสราเอลเรียบร้อยแล้วแล้วคาดว่าจะพาคนไทยอีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนกลับมาได้นะครับในประเทศไทยถึงเวลาประมาณตีสี่สี่สิบนาทีของวันพรุ่งนี้ครับ โดยเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบิน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ของกองทัพอากาศเดินทางถึงสนามบินนานาชาติเบนกูเรียนของอิสราเอลเมื่อเวลา แปดโมงสามสิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าไทยเนี่ยสี่ชั่วโมงเพื่อเริ่มปฏิบัติภารกิจอพยพคนไทยในอิสราเอลกลับมาโดยเที่ยวบินนี้จะมีคนไทยกลับมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนมีกำหนดเดินทางถึงไทยในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือจันทร์ที่สิบหกตุลาคมเวลาตีสี่สี่สิบนาทีที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหก สำหรับเที่ยวบินออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเบนกูเรียนของอิสราเอลในวันที่สิบห้าตุลาคมเวลาเที่ยงคืนห้านาทีได้รับอนุญาตให้บินผ่านน่านฟ้าของประเทศต่างๆถึงสิบประเทศด้วยกันนะครับก็อย่างเช่นมีลาวนะครับจีนคาซัคสถานอุซเบกิสถานเติร์กเมนิสถานอาเซอร์ไบจานอาร์เมเนียตุรกีไซปรัสและรวมไปถึงอิสราเอลด้วย ทั้งนี้นะครับกองทัพอากาศได้วางแผนการบินต่อเนื่องนะครับรวมทั้งสิ้นหกเที่ยวบินจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เพื่อให้การช่วยเหลือคนไทยออกมาเต็มความสามารถ ขณะที่ภาพรวมของกระทรวงการต่างประเทศนะครับมีการโพสต์ผ่านทางแพลตฟอร์ม X นะครับว่าเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศกระทรวงการต่างประเทศสถานทูตณกรุงเทลอาวีฟร่วมกันตรวจสุขภาพและอำนวยความสะดวกให้คนไทยก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินหนึ่งรอบหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับขณะเดียวกันทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงานได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปสมทบทีมประเทศไทยหรือว่าทีมไทยแลนด์ในพื้นที่ด้วย ส่วนทาง ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกอีกนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ยกำลังเตรียมหาเครื่องบินให้มากขึ้นเบื้องต้นนอกจากเครื่องของกองทัพอากาศยังมีเครื่องจากสายการบินพาณิชย์อย่างเช่นนกแอร์แอร์เอเชียและการบินไทยสามารถรับกลับมาได้วันละสองร้อยคนเท่านั้นเนื่องจากว่าแรงงานบางส่วนยังประสบปัญหาที่สำคัญก็คือพาสปอร์ตหายทางกระทรวงต่างประเทศนะครับจึงได้เตรียมทำพาสปอร์ตสำรองไว้ แปดพัน เล่มส่งไปพร้อมกับเครื่องบินของกองทัพอากาศเพื่อให้ทุกคนสามารถกลับมายังประเทศไทยซึ่งคาดว่าระยะ สามถึงสี่ วันนี้จะสามารถเพิ่มปริมาณการนำกลับมาได้ถึงวันละ สี่ร้อย คนครับ
ทางกระทรวงการต่างประเทศได้มีการเตรียมพาสปอร์ตสำรองไปเมื่อคืนนี้กับเครื่องบินของกองทัพอากาศ แปดพัน เล่ม เพื่อจะทำ พาสปอร์ตสำรองเพื่อให้ทุกคนได้กลับสู่ประเทศไทยได้ ก็หวังว่าหลังจากนี้ในช่วงต้น สองร้อย คนหลังจากนี้ไปไม่เกินอีก สามสี่ วันเราน่าจะ มีเพื่อนๆกลับมาได้ถึงวันละ สี่ร้อย คน เพราะเมื่อคืนกระทรวงแรงงานได้ส่งเจ้าหน้าที่ ที่มีความรู้ความเข้าใจและเคยอยู่ในอิสราเอลเนี่ยกลับไปช่วยเพิ่มอีกห้าคน ส่วนของกระทรวงการต่างประเทศก็ไปประมาณสักสิบคน เพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะครับว่าเรื่องของเอกสารการเตรียมความพร้อม การอพยพก็น่าจะดีขึ้นและเร็วขึ้น เพราะฉะนั้น เพื่อนๆที่ลงทะเบียนไว้ เจ็ดพัน กว่าคน ก็น่าจะกลับมาเสร็จสิ้น ภายในผมเชื่อว่าต้นเดือนหน้าน่าจะกลับมาได้ทั้งหมด